สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับสิพาทุกคนมาหาจิโป่มนะครับ คนขุดนี่คือน้องปิงครับน้องปิงครับ
สุดหล่อ
น้องปิงสุดหล่อครับ เมืองคนครับ บ่ได้เอาเสียมมาครับ เลยเอาจอบใส่แทนครับ นี่เป็นจิ้งหรีดครับ จิโป่มแหม นี่จิโป่มงามๆได้สองตัวครับ ขุดอยู่ไฮ่ครับ สวนทุเรียนครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็อากาศดีครับ มีลมหนาวๆ ลมหนาวครับ ลมหนาวมาแล้ว
เจอรถเลยครับ
เบิ่งครับ มึงมาเด้อครับ จิโป่มครับ ได้บ่น้อบัดนี้ ใส่ละ ใส่ละหำ เสียมก็บ่มีครับวันนี้ คอขาดซะเนาะวันนี้ มีสองหูครับ หูซ้ายหูขวา
หูไหนวะ
นี่ครับ ข้าวโพด ข้าวโพดบ่งามครับ ฝนดุหลาย ใช่ ได้บ่น้อนี่ ใส่บ่น้อนี่ ใช่อะ ไอ้ปวนบ่น้อนี่
ขี้ละ
บ่ได้โตจ้อยครับ
แตก
ขี้แตก เส เส โซ่ โซ่ โซ่มึงเนี่ย โซ่ให้พี่น้องมึงเนี่ย ดุกดิก ดุกดิกครับ
ขาหัก
ขาหักอีกแล้ว ใส่ละหู ใส่หูวะ นี่วะ ได้ตัวบ่น้อไปครับ ใส่ละ หาย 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 อยู่ลึกเท่าไหร่นี่ ว้าย เสียมบ่มีครับ พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เจ้า โอ้ย หำ
<laughs> ข้อขานี่แล้ว เต็ม เต็ม
นี่
ขาหัก
ขาหักเดียว บ่ถ่ายแนวนอนเลย ที่แล้วถ่ายแนวตั้ง
บ่ผิด